เอ่อเคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีเราเหมือนติดอยู่ในหัวตัวเอง วนๆอยู่กับความกังวล ความคิดฟุ้งซ่านเอ่อไม่หยุดหย่อนเลย จนมันกลายเป็นความรู้สึกหนักๆ อึ้งๆในใจ เหมือนหาทางออกไม่เจอ ทั้งๆที่เราก็พยายามแก้เรื่องข้างนอกตั้งเยอะแยะนะครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องแนวทางหนึ่งที่อาจจะช่วยคลายปมจากข้างในได้ครับ เป็นวิธีเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ตามแนวของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ จากข้อธรรมที่ท่านเมตตาสอนไว้ ลองมาดูกันครับว่าเอ่อการฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราสงบเป็นอิสระจากความคิดปรุงแต่งได้ยังไง
เป็นเรื่องที่โดนใจหลาย ๆ คนเลยนะคะ คือหัวใจหลักจริง ๆ ที่หลวงพ่อเทียนท่านเน้นย้ำเสมอเนี่ย ก็คือการกลับมารู้สึกตัวนะคะ อยู่กับปัจจุบันขณะ มันเหมือนกับ เอ่อเราเปลี่ยนที่นั่งจากเดิมที่เรานั่งจมไปกับเก้าอี้ความคิด จนแบบแยกไม่ออกแล้วว่า อันไหนเรา อันไหนความคิด คราวนี้เราลุกขึ้นยืน แล้วหันกลับมามองเก้าอี้ตัวนั้น มองเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมา แต่เราไม่ได้กลับไปนั่งทับมันอีกแล้วนะคะ แค่เห็นมันเฉยๆ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ แสดงว่าเอ่อตามแนวทางนี้ต้นตอของความทุกข์ ความไม่สบายใจต่างๆ เนี่ย มันเกิดจากการที่เราไม่ทัน ไม่ทันได้เห็นความคิดตัวเอง ปล่อยให้มันพาเราเตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยๆ ที่ท่านเรียกว่าความคิดปรุงแต่งใช่ไหมครับ ไอ้ที่มันคิดแล้วก็เสริมเติมแต่งไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ สร้างความกลัวขึ้นมาบ้าง ความอยากความยึดติดอะไรพวกนี้จนใจเราวุ่นวายไปหมดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
เรามัวแต่ไปจัดการเรื่องนอกตัว แต่จริง ๆ ปัญหามันอยู่ข้างในใจเรานี่เอง
ใช่ค่ะไอความคิดปรุงแต่งนี่แหละตัวการเลย คือจิตเรามันหยิบความคิดแวบแรกที่ผุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาขยายความต่อ เติมเรื่องราวใส่สีสันใส่อารมณ์เข้าไปไม่หยุด จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่หลวงพ่อเทียนสอนก็เลยเรียบง่ายมาก คือเริ่มจากฝึกรู้สึกตัว ผ่านการเคลื่อนไหวร่างกายไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลยนะคะ แค่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวมือตามจังหวะ ตามรูปแบบที่ท่านวางไว้ หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันเรานี่แหละค่ะ การกระพริบตา การกลืนน้ำลาย การหายใจ ให้รู้ทันมันไปเรื่อยๆ
อ๋อครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือใช้กายเป็นเหมือนเอ่อหลักให้สติตั้งอยู่ พอมันรู้สึกตัวอยู่กับกายที่เคลื่อนไหวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ความรู้สึกตัวนี้มันจะก็ไวขึ้นขึ้น แล้วมันจะเริ่มทันความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันต่างจากที่เรานั่งคิดงานคิดแก้ปัญหาทั่วไปยังไงครับ ที่หลวงพ่อท่านใช้คำว่า รู้คิดกับเห็นความคิดเนี่ย มันต่างกันตรงไหนเอ่ย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือรู้คิดเนี่ยมันคือการที่เราจมลงไปในเนื้อหาของความคิดเลย ไหลตามมันไป คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดไปเรื่อยๆ อันนั้นคือเราเข้าไปอยู่ในความคิดเป็นเนื้อเดียวกับมัน แต่การเห็นความคิดเนี่ยนะคะ มันคือการที่เรามีความรู้สึกตัวเป็นพื้นอยู่ก่อนแล้ว พอมีความคิดอะไรผุดขึ้นมาปุ๊บสติมันเห็นทันที อ๋อกำลังคิดเรื่องนี้นี่เอง แต่เราไม่ได้กระโจนตามลงไปในเนื้อหานั้น ไม่ได้ไปสานต่อ ไม่ได้ไปให้ค่า เห็นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป เหมือนเราเห็นก้อนเมฆลอยผ่านไปเฉยๆ
พอจะนึกภาพตามออกครับ แล้วแล้วพอเราแค่เห็นความคิดโดยไม่เข้าไปยุ่ง ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือพอสติมันไวพอที่จะเห็นความคิดเกิดขึ้นปั๊บ แล้วรู้ทันปั๊บเนี่ย กระบวนการปรุงแต่งต่อยอดมันจะหยุดชะงักทันทีเลย เหมือนเราไปตัดไฟแต่ต้นลมเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ความคิดนั้นมันจะดับไปเอง เพราะไม่มีเชื้อไม่มีอะไรไปเติมให้มันไปต่อ แล้วพอไอกระบวนการปรุงแต่งมันหยุด ไอ้พวกกิเลสต่างๆ ที่เหมือนเมฆหมอกบดบังใจเราอย่างเช่น ความโกรธ ความขุ่นเคืองหรือโทสะ ความหลง ความไม่รู้หรือโมหะ แล้วก็ความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือโลภะ พวกนี้มันจะค่อยๆหมดแรงไปเองค่ะ เพราะว่ามันต้องอาศัยความคิดปรุงแต่งเป็นอาหาร พอไม่มีอาหารมันก็อ่อนกำลังลง จิตเราก็จะค่อยๆ กลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมตามธรรมชาติของมัน ที่จริงๆแล้วมันสะอาดสว่างสงบอยู่แล้ว เนี่ยแหละค่ะ คือการดับทุกข์ที่ต้นเหตุที่ปัจจัยของมันจริงๆ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ไม่ต้องไปสู้รบอะไรกับความคิดเลย แค่เห็นมันเฉยๆ แล้วที่สำคัญมากๆ คือเราฝึกแบบนี้ได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องแบบ โอ้โห ต้องรอไปเข้าคอร์สหรือหาเวลานั่งหลับตาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเดิน จะกินข้าว ทำงานบ้าน ทำงานออฟฟิศ ก็แค่รู้สึกตัวกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า กับการเคลื่อนไหว
อันเนี้ยเป็นธรรมะที่ใช้ได้จริงในชีวิตเลยนะคะ
แต่สุดท้ายก็อย่างที่ว่าแหละครับ คงต้องลงมือทำเองถึงจะเข้าใจสภาวะนี้ได้จริง ๆ จัง
แน่นอนที่สุดค่ะ มันเป็นภาคปฏิบัติที่เราต้องรู้เอง เห็นเอง ฟังเหมือนง่ายนะคะ แค่รู้สึกตัวเนี่ย แต่การจะรักษาความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องเนี่ย อืม มันท้าทายความเคยชินเดิมๆของเรามากเลย เพราะเรามักจะเผลอลืมตัวไหลเข้าไปในโลกความคิดได้ง่ายมากๆจริงๆนะคะ มันต้องอาศัยความเพียร ความตั้งใจจริง แต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่ามากๆค่ะ คือการได้ค้นพบของจริง หรือสภาวะที่มันเป็นอิสระโปร่งเบาสบาย ที่มันมีอยู่แล้วในใจเราทุกคนนี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย รอแค่เราหันกลับมารู้กลับมาเห็น เพื่อที่เราจะได้กลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างแท้จริงนะคะ
ครับผม ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็คือ การเดินทางออกจากวังวนความคิดตามแนวทางนี้ ก็เริ่มต้นง่าย ๆ เลย ด้วยการหันกลับมารู้สึกตัว อยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างต่อเนื่อง แล้วสติที่มันคมชัดขึ้นจากการรู้ทันกายเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถเห็นความคิดที่ผุดขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปคลุกคลีตีมง ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้มันยืดยาวต่อไป
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลยแล้วก็อยากจะฝากข้อคิดให้ลองเอาไปพิจารณาต่อยอดกันดูนะคะว่า คือถ้าหากการที่เราเพียงแค่เห็นความคิดโดยไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเนี่ย มันสามารถทำให้ความทุกข์ร้อนที่เกิดจากการปรุงแต่งมันดับลงได้ แล้วสภาวะที่มันเหลืออยู่ล่ะคะ ตอนที่ความปั่นป่วนของความคิดมันสงบลงแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงนั้น สภาวะที่มันอยู่เหนือความคิดปรุงแต่ง ที่เป็นความรู้เนื้อรู้ตัวแท้ๆ เป็นอิสระจริง ๆ นั้น อืม มันคืออะไรกันแน่ ลองสังเกตดูนะคะ